สวัสดีครับหลังจากห่างหายไปนานนะครับวันนี้นะครับผมมีเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์นะครับมือสองนะครับรถยนต์เก่ามาแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีปัญหานะครับรถเสียนะครับผมแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะเพราะว่าถ้าเราไปหาช่างเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็จะโดนเอาเปรียบนะครับผมเนื่องจากว่ารถเก่าราคาก็ไม่ได้สูงบางคนนี่ไปซ่อมราคาแพงกว่าราคารถจริงๆซะอีกนะครับผม เหตุการณ์มีอยู่ว่านะครับมี เดี๋ยวขอเล่าก่อนนะฮะว่ารถของผมเนี่ยอายุของเขาก็20กว่าปีแล้ว นะครับผมไปซื้อมือสองมาใช้นะครับตอนซื้อมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวนะฮะซื้อมาเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับตอนซื้อมาใหม่เนี่ยผมก็ได้ทำการแบบว่าปรับปรุงแก้ไขนะครับเกี่ยวกับเรื่อง รถนะฮะตรงไหนเสื่อมตรงไหนเก่าผมก็มีการเปลี่ยนไปแล้วบ้างนะครับจนกระทั่งรถเนี่ยกลับมาใช้งานได้ดีเลยนะฮะสมบูรณ์เลยนะครับผมจนกระทั่ง2ปีผ่านไปเนี่ย เท่าที่จำได้เนี่ยก็ไม่มีการเสียหรือว่ารถไม่มีปัญหาอีกเลยนะครับผมในที่สุด2ปีผ่านไปวันหนึ่งนะฮะเร็วๆนี้เองนะครับรถเสียครับผม จอดไว้เฉยๆแล้วก็สตาร์ทไม่ติด อาจจะเป็นเพราะว่าความชื้นจากรถนะฮะตอนนั้นสันนิษฐานไว้แบบนั้น มันเป็นช่วงที่ฝนตกช่วงฝนตกหนักนะครับผมก็สันนิษฐานว่ามีอะไรบางอย่างเข้าไปอาศัยไปกัดสายไฟหรือเปล่าเพราะว่า ไฟเนี่ยมันมาไม่ถึงตัว หัวเทียนนะครับผมทีนี้ก็เอาไงล่ะทีนี้เราไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับเรื่องรถ รู้แค่ว่าอะไรชื่ออะไรเป็นบางส่วนบางชิ้นแค่นั้นเองรู้แค่ว่าการทำงานของมันตรงไหนทำงานอะไรแค่บางตัวบางชิ้นแค่นั้นเอง ก็สอบถามคนรอบข้างก่อนเลยอันดับแรกนะครับสอบถามคนรอบข้างนะฮะแล้วก็ไปรู้จักพี่คนหนึ่งนะครับที่ว่ารู้จักกับน้องน้องอีกคนนึงน้องคนหนึ่งที่ว่าสนิทกันนะครับก็ไปแนะนำมาพอดีว่าพี่คนนี้เขาเป็นช่างแล้วเขาก็ว่างพอดีเขาก็สันนิษฐานอยู่2จุดก็คือในกล่องห้องรีเลย์นะครับผมกับจุดที่เป็น มันจะเป็นลูกกลมๆนะฮะที่ว่าเชื่อมต่อกับหัวเทียนแล้วก็น้ำมันเครื่องผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับผมเนี่ย เดี๋ยวไปดูรูปกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้เลยครับผมตัวนี้แหละที่ว่าผมเปลี่ยน สันนิษฐานนะครับและคิดว่าจะต้องเปลี่ยนมันนะครับผม และทีนี้พี่เขาก็ไม่ได้ว่างมาทำต่อเนื่องให้เนื่องจากว่าเขาหยุดแค่วันเดียวใน1อาทิตย์ผมก็เลยใช้ช่วงเวลานั้นนะครับปรึกษา ทางบ้านนะฮะน้องชายแท้ๆทีนี้ก็ไปปรึกษาน้องชายแท้ๆเลยนะฮะน้องชายแท้ๆเนี่ยเขาก็มาดูให้เนื่องจากว่าเขาก็เป็นช่างเหมือนกันเป็นช่างไฟ นะฮะเป็นช่างแอร์ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับรถเลยนะฮะแต่เขาก็มีความรู้เรื่องรถมากกว่าผม ก็เลยมาช่วยแกะดูแล้วก็เอาอะไหล่ตัวที่สันนิษฐานเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยคือมันไม่ควรเลยฮะที่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เช็คให้แน่ใจเนี่ยว่าจุดนี้เป็นจุดที่เสียหรือเปล่าเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ แต่ตอนนั้นเนื่องจากผมจำเป็นต้องใช้รถก็เลยราคามันก็แค่1,000 กว่าบาทก็ตัดสินใจให้น้องชายไปซื้อมาเปลี่ยนเลย พอไปซื้อมาเปลี่ยนปรากฏว่ามันก็ยังไม่ติดนะครับผมเอาละฮะทีนี้ก็เรื่องใหญ่แล้วฮะผมเนื่องจากว่า ละแวกนั้นมันก็ไม่ได้มีอู่ซ่อมรถเลย มันหายากครับอยู่ในซอยมายาลาบ ทีนี้ก็คิดไม่ตกเลยฮะทีนี้ว่าก็ ไปหาร้านไปหาวิธีหาร้านที่ว่า ใกล้ที่สุดเท่าที่จะหาได้ก็ไปติดต่อร้านก็บอกว่าอาการอย่างเงี้ยถ้ารื้อมันต้องรื้อเครื่องเช็คทั้งหมด น่าจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นไม่ต่ำกว่า 15,000 ครับผมไม่ต่ำกว่า 15,000 นะฮะ Toyota โซลูน่า ปี 98 ราคารถมันก็นะแล้วก็เจอคำนี้เข้าไปไม่ต่ำกว่า 15,000 ผมก็คิดแล้วเอาไงดีว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ทีนี้ก็ถามไป 3-4 ล้านสุดท้ายก็จอดไว้เถอะเพราะว่า 15,000 ขั้นต่ำจริงๆจนถึง 30,000 เลยด้วยซ้ำที่ผมถามเนี่ยก็คือ ผมว่าผมโดนแน่ๆถ้าผมเอาไปไว้ตามร้านที่ว่าเราไม่สนิทสุดโชคดีครับ มีน้องครับมีน้องที่ว่า เขาทำ อู่รถอยู่นะฮะที่รู้จักสนิทกันนะฮะเมื่อก่อนทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันหัวเชื้อมาด้วยกันนะครับผม เขาก็ทักมาเขาก็บอกทำไมไม่ถามผมเนี่ยปัญหาของรถเนี่ยรุ่นเนี้ย มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกมันก็เป็นแค่อาจจะเป็นรีเลย์ตัวควบคุมไฟน้ำมันซึ่งผมก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันคือตัวไหน หรือไม่อาจจะเป็นที่ ปั๊มติ๊กอะไรอย่างนี้ ผมก็เพิ่งจะเห็นนะฮะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะเพราะว่า น้องชายแท้ๆของผมเนี่ย เขาได้ทำการแกะออกมาเช็คอะไรหมดแล้ว อะไรอย่างนี้นะครับเช็คหลังจากที่น้องคนที่เปิดอู่ซ่อมรถเนี่ยนะฮะแนะนำผมก็ให้น้องชายมาลองแกะดู นะฮะปั๊มติ๊กเช็คตรงนั้นเช็คตรงนี้ให้น้องชายผมเช็คนู่นนี่นั่น ไม่จบครับมันก็ยังไม่ติดพอไม่ติดปุ๊บเสียไปละ เกือบ 2,000 แล้วครับตอนนั้นแล้วก็มีการลองเปลี่ยนหัวเทียนนะฮะเปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะเพื่อนๆไม่ควรทำนะฮะควรจะเช็คให้แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะฮะผมก็เลยเสียเงินจากตรงนั้นไปเกือบ 3,000 ช่วงที่ว่า ลองเปลี่ยนตัวที่สันนิษฐาน นะครับก็โดนไปครับเกือบ 3,000 นะฮะ หลังจากนั้นก็จอดทิ้งเอาไว้อีกเกือบอาทิตย์ สุดท้ายแล้วด้วยความที่ว่าเราจำเป็นต้องใช้รถคือการไม่มีรถในการใช้งานในการทำงานเนี่ยเหมือนชีวิตขาดอะไรไปนะฮะอุปสรรคทุกอย่างในการทำงานมันก็จะมีมากขึ้นนะครับก็เลยต้องดิ้นรนแล้วครับทีนี้ก็ จริงจังเลยครับปรึกษาน้องที่เปิดอู่เนี่ยว่าตอนเนี้ย ทุกจุดที่สันนิษฐานไว้อะพอเราแก้แล้วมันก็ยังไม่ติด น้องเขาก็เลยแว้นมาเลยครับก็สุดท้ายแล้วน้องก็แว้นมาเลยนะครับน้องกูลนะครับน้องกูลน้องปิ้นนะฮะน้องที่ร่วมงานกันมานานแล้วนะครับก็เขาก็ ใจครับแล้วก็มาเลยด้วยใจเลยครับผมขับมาเลยครับหนาวๆมาเลย แล้วก็มาเช็คสุดท้ายแล้วจุดที่เขาสันนิษฐานจุดอื่นๆที่ว่า มันยังไม่ได้เช็ค สรุปมันก็ยังไม่ติด ทีนี้ก็เหลือสิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือต้องรื้อทั้งหมดออกมาดูไล่ทีละจุดก็เลยผมก็เลยตัดสินใจเนี่ย ลาก จ้างรถเลยจ้างรถลากมาเลยราคา1,000 กว่าบาท ก็ถ้าไป จ้างคนที่เราไม่รู้จักเนี่ย มี 1,800 มี 2,000 แน่แต่ว่าอันเนี้ยผมให้น้องตามคนรู้จักลากไปก็ลดราคาแล้วเหลือแค่พันต้นๆแค่นั้นเองครับ ก็ลากไกลด้วยฮะจากมายาลามาถึงของสามธัญญะ โอเคก็หลังจากที่ลากมาจนถึงอู่แล้ว ก็ปล่อยเลยให้น้องจัดการเลยนะครับ สุดท้ายแล้ว รถเนี่ยที่มันเสียเนี่ยมันเป็นแค่ตัวรีเลย์ในกล่องนี้ฮะกล่องอันนี้เลยฮะเราไปดูภาพครับ กล่องเนี้ยเป็นกล่องที่ว่าควบคุมไฟควบคุมน้ำมันนะฮะเวลารถเกิดปัญหาเนี่ย มันจะเสียพอมันเสียที่มันเสียมันขาดเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ เครื่องยนต์ตัวอื่นเสีย นะครับ มันก็เลยต้องมีไอตัวที่เรียกว่ารีเลย์มานะฮะจุดที่2ก็คือฟิวส์2ตัวในรถเสียแค่นี้เองครับสาเหตุที่รถไม่ติดนะฮะเพราะฉะนั้น ย้อนกลับไปตรงที่ผมเล่ามานะฮะผมก็เสียเงินไปแล้ว 3,000 นะครับโดยที่ไม่ใช่จุดที่เป็นปัญหาของรถเลย นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นนั่นก็คือเรื่องเล่านะฮะที่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเวลารถเก่าเนี่ยมีปัญหาเนี่ยเรื่องที่ควรจะต้องระวังแล้วเนี่ยนะฮะก็คือร้านที่เราไว้ใจได้นะครับเรื่องที่2เนี่ยอย่าตัดสินใจเองนะครับถ้าเราไม่ใช่ช่างเนี่ยเพราะว่ามันก็จะมีการเสียเงินโดยใช่เหตุไปนะครับผม โอเคหลังจากที่ เราเจอปัญหาละทีเนี้ยผมก็ ปรึกษาน้องเลยว่าเนี่ยก่อนหน้านั้นมันก็มีปัญหามีอาการอยู่แล้วเวลาสตาร์ทเนี่ยมันสตาร์ทติดยาก น้องก็แนะนำร้านอะไหล่ให้นะครับเป็นร้านอะไหล่ที่ว่าราคาถูกให้ผมก็จับการเปลี่ยนตัวนั้นตัวนี้ที่มีปัญหา ก่อนที่มีปัญหาที่อาจจะทำให้ระบบอื่นๆเสียเนี่ยผมจัดการเปลี่ยนมันใหม่ เปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเสียเงินไม่ถึงหมื่นครับถ้าเกิดว่า ผมเอาตัดสินใจเอาไปให้ร้านที่ไปติดต่อมาก่อนหน้านี้ซ่อมเนี่ยผมว่าผมโดนไม่ต่ำกว่า 15,000 นะฮะแล้วก็คือมันไม่คุ้มเลยนะฮะนี่เอาให้รถลากมาแล้วจนมาถึงอู่แล้วให้น้องทำจนเสร็จเนี่ยก็ยังไม่ถึงหมื่น นะครับเพราะฉะนั้น จุดหลักๆเนี่ยของรถรุ่นนี้ ให้เราเช็คที่ระบบ รีเลย์ก่อนนะครับระบบรีเลย์นะฮะแล้วก็ ถ้ารีเลย์เนี่ยมันไม่มีตัวไหนเสียเนี่ยเราค่อยไปไล่ตามจุดต่างๆที่มันเป็นจุดสาเหตุของการที่ทำให้ไฟไม่ติดก็เช็คระบบไฟน้ำมันไม่มาก็ไปเช็คปั๊มติ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นถือว่าโชคดีของผมนะครับที่ว่าได้รู้จักนะฮะน้องๆที่ว่าร่วมงานกันแล้วก็รักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันด้วยใจจริงๆนะครับต้องขอขอบคุณน้องด้วยนะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับที่ว่าจะแต่งรถนะครับเป็นรถแข่งหรือว่าต้องการอะไหล่รถนะครับปรึกษาได้เลยนะครับที่นี่นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยฮะโทรปรึกษาได้เลยนะครับหรือใครเป็นสายท่องเที่ยวนะครับตั้งแคมป์นะฮะช่วงนี้อากาศหนาวและอากาศกำลังดีนะฮะ ต้องการอุปกรณ์เกี่ยวกับการเดินป่าระบบไฟในการใช้งานในการเดินป่าตั้งแคมป์ ปรึกษา เข้ามาได้เลยนะฮะทั้งเรื่องรถเรื่องการตั้งแคมป์เดินป่าได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ โอเคครับก็ สรุปแล้วนะฮะก็ประสบการณ์ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับอาจจะเสียเวลาไป บ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยังดีกว่าเราเสียเงินโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะฮะก็สรุปผมก็ไม่ได้เป็นของหวานของร้านไหนนะฮะ <laughs> โชคดีนะครับผมที่ได้รู้จักน้องกูลนะครับผมน้องปินนะครับผมโอเคครับประสบการณ์รอบหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงจะพาไปรับชมอะไรนะฮะ ไปตั้งแคมป์ตกปลาหรือมีเรื่องของการแสดงเรื่องกองถ่ายเข้ามา ก็ติดตามช่อง Acting Star ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผม